สวัสดีค่ะทุกท่าน เราชื่อเปปเปอร์ มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ วันนี้เปปเปอร์จะพาทุกท่านไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทุกท่านรอคอยกันนะคะ งานปีนี้จัดยิ่งใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอเชิญทุกท่านตามเปปเปอร์มาเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดงานเกษตรแฟร์ปีนี้ยิ่งใหญ่ระดับนานาชาติ แปดสิบ ปีเกษตรนนทรีนำวิถีใหม่ไทยยั่งยืน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดการแถลงข่าวงานเกษตรแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปดสิบ ปีเกษตรนนทรีนำวิถีใหม่ไทยยั่งยืน อย่างยิ่งใหญ่ระดับนานาชาติ ดร.ดำรงศรีพระพาม รองอธิบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กล่าวระหว่างแถลงข่าวการจัดงานเกษตรแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมกำพลอดุลวิทย์ อาคารสารนิเทศ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เนื่องจากปีนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครบรอบ แปดสิบ ปี ซึ่งกำหนดจัดงานเริ่มวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม เก้า วัน
เราก็ตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้ให้เป็นงานที่เป็นประโยชน์นะครับต่อประชาชนจริงๆนั่นก็คือเกษตรกรนะครับที่เขารองานนี้อยู่ที่ต้องการนะที่จะเอาสินค้าได้เอามาจำหน่ายในงานนี้หลังจากที่ประสบปัญหาโควิดมา สองถึงสาม ปี และก็ที่สำคัญอาจารย์และนิสิตนะครับที่ไม่ได้ลงสนามตรงนี้มาหลายปีได้ออกมาทำกิจกรรมจริงๆเพราะฉะนั้นงานนี้จึงจัดเป็นงานใหญ่นะครับเราจะเป็นการแนะนำนะครับโดยการเอานวัตกรรมที่เป็นชิ้นงานจับต้องได้คนมาเห็นแล้วเนี่ย สามารถมาดูและเข้าใจและเอาไปต่อยอดใช้งานได้เพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอย่างเช่นเครื่องปลูกอ้อยเครื่องขุดมันสำปะหลังเนี่ยหรือแม้แต่ตู้เลี้ยงจิ้งหรีดอัตโนมัติเนี่ยนะครับพอประชาชนเนี่ยได้เข้ามาเห็นของจริงนะครับเขาก็สามารถจะไปต่อยอดหรือจะมารับเขาเรียกว่าถ่ายทอดความรู้หรือวิชาการเนี่ยเอาประโยชน์ที่บ้านได้ครับ ก็งานนี้นะครับก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับของ เป็นงานที่เรียกว่างานระดับประเทศครับงานเกษตรแฟร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราจะจัดขึ้นระหว่างวันที่สามถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้น ท่านที่ได้รับข่าวสารนะอยากจะมาเที่ยวงานจะมาศึกษานะหรือมาช้อปปิ้งหรือมาเดินชิมอาหารหรือมาเรียนรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับวิถีเกษตรเชิญมาที่งานนี้ได้นะครับ สามถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ไก่นะคะอันนี้เป็นการผลิตโดยใช้พ่อพันธุ์ไก่เบตงทำการผสมข้ามนะคะแล้วเราก็ทำการหมักเป็นไก่หมักพริกไทยดำนะคะของ เค ยู ค่ะอันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใส่หม้ออบลมร้อนนะคะหรือปิ้งย่างได้สามารถบริโภคได้ทันทีค่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของเอ่อนิสิตในปีนี้นะคะ นิสิตภาควิชาสัตวบาลก็จะทำข้าวมันไก่เบตงนะคะจะเปิดจะออกร้านแล้วก็มีไก่อบค่ะ เชิญเชิญชวนทุกท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับก็เป็นผลิตภัณฑ์จากไร่สุวรรณนะครับปกติเรารู้จักแต่ข้าวโพดหวานนะครับแต่ที่ไร่สุวรรณเนี่ยเราเอาข้าวโพดหวานนะครับมาต้มเป็นข้าวโพดต้มนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกท่านน่าจะรู้จักก็คือข้าวโพดพาสเจอไรส์ครับก็เป็นข้าวโพดที่อร่อยมากครับแล้วก็ตอนนี้เราปรับนะครับเป็นข้าวโพด ยู เอส ที ครับที่ใส่กล่องนะครับตรงนี้ก็จะทำให้มีอายุเก็บได้นานมากขึ้นนะครับก็พกพาสะดวกนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีไอศครีมข้าวโพดนะครับก็ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับของไร่สุวรรณแล้วก็ของศูนย์สถานีอื่นหรือของภาควิชาอื่นๆของคณะเกษตรนะครับก็มาพบกันได้ที่งานเกษตรแฟร์ครับ สามถึงสิบเอ็ด ที่คณะเกษตรบางเขนครับผลิตภัณฑ์หลากหลายมากเลยครับ